เอาถุงเอาโอนล่ะ เอาเสากล้วย อ่ะ เบ้ย ให้แม่มบัดนี้อ่ะแม่ม อีแม่มบ่ทันแล้ว <laughs> เอาแม่มเอา เอาเสากล้วยเอา เบ้ยเร็วคัก อ่ะถุงอ่ะอ่ะถุงทอง อ่ะ บ่ถือ เอาถุง สวยถุงบ่ได้ดอกมึงเสากล้วย อ่ะเสากล้วย บ่ถือ อ่ะเพิ่นอีถุง มันปากไง เอาอีกถุงเอาอีกเอาอีก อ่ะเบิ่นเอ้ย เอาอีกถุงเอาอีก พ่นเอ้ย <laughs> เอาเสากล้วย เสากล้วยบ่เก่ง เอามาแม่ม ให้มาแม่มจะไปหยาดมาแม่ม เอาเสากล้วย เอาถุง อ่ะเบ้ย หมดแล้วหมดแล้วเขาหมดแล้ว พอแล้วพอแล้วพอแล้ว หมดกล่องหนึ่งแล้ว ไงหมดกล่องหนึ่งแล้วมากินเขาเบ้ย เบ้อเดี๋ยวเดี๋ยวให้บักเตี้ยจักบาทกันนี่บักเตี้ยสิกินอยู่นี่เอาเตี้ย อืมให้เตี้ยเตี้ย โอ้เสากล้วยนี่ เอา เพื่อนเอ้ย โทษเดีย พอแล้วพอแล้ว พูนอีถุงทองก็ได้ พอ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  เอา เอาถุงอ่ะ เออ <laughs> เอาเสากล้วยเอาเสากล้วย <laughs> เก่งเก่งบักเสากล้วยเอาถุง ปวดมือ <laughs> กูก็ย่านถือมือกูเนาะสวบกบกบอยู่อืม สวบแห้งไรก็ได้ อ่ะ พูดน่ะเบ้ย หมดเขากล้องหนึ่งเด้อหมดเขากล้องหนึ่งเด้อ อ้าวเบ้ยเสากล้วยนี่ก็คักเป็นคัก เอาถุง พูดน่ะเบ้ย เอาแม่ม แม่มอ้าปาก เดี๋ยวให้แม่มก่อน อ้าปาก นั่นเบ้ยเนี่ยเป็นแน่เลย <laughs> ดึกไปเข้าปากกับบัดนึงอีแม่มก็ได้ ดีคัก เอาถุไผเสียวนี่ อีถุงนี้ เสากล้วย อาปากเสากล้วย อ่ะ เบ้ยบัดนี้อีถุงบัดนี้ เอาถุงอ่ะ อาปากถุงอาปากเพิ่นนะเบ้ย อ่ะแม่ม แม่มอาปากได้อาปากเดี๋ยวให้แม่มก่อนให้แม่มก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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 เอาแม่ม แม่มบ่อาฝ้าวเสากล้วยอาฝ้าวอ่ะแม่มอ่ะอ่ะอ่ะ บ่ทัน บ่ทันบักเสากล้วย เอาเสากล้วยอ่ะ บ่ได้กินแล้วมึง เอาไหม ไอ้ท้องเสียงฮือบักเสากล้วย ฮะ เอาอ่ะเพื่อน เอาอีท้องบัดนี้ท้อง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  อ่ะอ่ะบื้ย มันเขาก็มึงอีหลีเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะเบิดละ เอาอีกอ่ะเหมือนละบัดนี่เอาท้องอ่ะ อ่ะเบิดละ เอาอีกท้องเอาอีกอ่ะอ่ะท้องอ่ะ อ่ะเบิดละเบ้ย เอาเสากล้วย เสากล้วยอ่ะอ่ะโทษนะถอกใส่พร้อม <laughs> เม็ดกองหนึ่งเกี่ยงลิ้น เอาแม่มเอาแม่ม บ่ให้แม่มบัดนี้ให้แม่ม ให้อีแม่ม <laughs> ว่าได้กินหรอกอีแม่มกู เอาแม่ม โอ้ย เมื่อแอดแสด <laughs> เมื่อแล้วเมื่อแล้วเมื่อแล้ว เมื่อแล้วเมื่อแล้วเศร้า เศร้าบัดนี้เศร้าเบิดแล้วเบิดแล้ว เบยไปกินน้ำไปกินน้ำ ผุนน้ำ ผุนน้ำอยู่ถัง กินเลยแล้วพอแล้วพอแล้วพอแล้ว